ปลาคางดำกินเบ็ดเงือดไหลพี่น้อง <laughs> หลังนี้ก็โยกเด้อพี่น้อง มันเป็นปลาอย่างเนาะบัดนี้คางดำอีกบ่ อู้หลังนี้ปลาคอพี่น้องหลังนี้ปลาคอ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนค่ำครับผมประมาณสองทุ่มครับผม พามาเลาะเบิ่งเบ็ดพี่น้อง เบ็ดใส่เหยื่อใส่เดือนไว้ ยังค่ำนี่ ตอนใส่บ่ได้บ่ให้เบิ่งดอกน้ำขึ้นอย่างแห้งเลย มาเบิ่งเมืองหลังนี่เมืองหลังแรก ใส่บ่หลายเด้อพี่น้อง ร้อนครับผม โอ้ยัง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  เอาไว้เนี่ยครับพี่น้องเอาไว้รุ่นยามมื้อเช้า น้ำขึ้นพี่น้อง หลังนี้เป็นไง โอ้น้ำขึ้นอยู่ถ่วมเบ็ดว่ะ เดี๋ยวมาเสียบไล่เสียบเหยื่อไหมพี่น้องเหยื่อมันหน่อย โอ้หลังนี้ปลายังโดนแล้วครับพี่น้อง ปลานิ่นหรือปลาคางดำวะ โอ้ ปลาคางดำกินเบ็ดเงือดไหลพี่น้อง <laughs> ปลาคางดำกินเบ็ด อย่าจื้อบัดนี้ โอ้ตัวใหญ่ดีขนาดเลยพี่น้องบนติละ เนี่ย ปลาคางดำกินเบ็ดขั้นพี่น้อง เกิดมากำลังเคยพ่อ ปลาคางดำกินเบ็ดขั้น นี่แหละพี่น้องเอ้ยช็อตเด็ด ตัวใหญ่ขนาดเลย เอาไปทอดครับ งามแห้งว่ะ ปลาคางดำกินเบ็ดคัน <laughs> เอา เก็บแรกแหงมันพี่น้อง ถือไปยังเอาเบิดละพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับผม เบ็ดบ่หลายดอกอยู่นี่ เบ็ดประมาณแปดคันเอามาลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้ก็โยกเด้อพี่น้อง มันเป็นปลาอย่างเนาะบัดนี้คางดำอีกบ่ อู้หลังนี้ปลาคอพี่น้องหลังนี้ปลาคอ สวยๆเลยวะ โอ้โหสวยๆเลยพี่น้องหลังนี่ ไอช่อน แต้มสองพี่น้องแต้มสอง มันหมานเลยพี่น้องเอ้ย แต้มสองครับผม โอ้โห น้ำขึ้นปลามันขึ้นมา มันมาแล้วพี่น้องสองแต้มแล้ว ใส่จ่อๆพี่น้องเบ็ดมันทีมันแคบ เดี๋ยวเบ็ดไว้นี่ก่อน เดี๋ยวสิไล่เสียบเหยื่อไหมพี่น้อง ไปพี่น้อง โอ้น้ำท่วมเบ็ดหมดเลย น้ำขึ้นมาย่างแห้งเลยพี่น้องเอ้ย หลังนี้เหยื่อยั่งครับผม หลังนี้เป็นไง เดี๋ยวไล่เสียบเหยื่อไหม น้ำท่วมเบ็ด เหยื่อยั่ง หมดแล้วพี่น้องเบ็ดแปดหลังหนึ่งที่มันจ่อ หลังนี้เป็นไง หลังนี้ร้อนครับผม เดี๋ยวมื้อเช้าพอกันครับผม น้ำมันขึ้นเป็นทางน้ำนี่ มื้อเช้าพอพอกันไหมครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องเข้าไปยามเบ็ดครับผม โอ้ยปลาบ่อนขนาดเลย น้ำมันขึ้นปลาหาวขนาดเลยพี่น้อง มาขึ้นได้ไปสองแต้ม หลังแรกครับผม โอ้โห มีติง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 พี่น้องมีติง หลังแรกมีติงครับผม โอ้ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับผม โดนแล้ว ใส่สวยเลยวะ น้ำขึ้นเด้ปลามันขึ้นพี่น้อง หลังแรกครับมันมาแล้วครับผม อ่ะพี่น้อง โอ้ยเกาะ แบบนี้บ่มีรุดครับผม นี่ครับ แต้มแรกครับผม เมื่อคืนก็ได้ไปสอง แต้มครับ ปลาดุกบ่ทันเห็นอยู่ นี่พี่น้องมันมาแล้วครับผม ปลาดุกบ่ทันเห็นเพราะโตอยู่ เอาไปอีกก่อนเดี๋ยวก็มาเก็บพี่น้องเบ็ดบ่ไหล ไปพี่น้อง ทางนี้คือมิดแต่ว่า น้ำลงเลยเด้มันขึ้นน้ำขึ้น ร้อนครับผม แต้มเดียวนี่บ่โอ้ปลาขึ้นเป็นเพื่อนเลยวะ ร้อนครับผมพี่น้อง บ่ถึกดอกบ่ถึกเบิ่งแล้ว โอ้หมูปลามันขึ้น เป็นพันเป็นหมื่นหมดเด้อ น้ำลงตัวนี่ ร้อนพี่น้อง ปลาหน่อยเลยเนื้อ เบ็ดเบิดแล้ว หลังสุดท้ายครับผม โอ้ย หลังนี้หลุดเด้อพี่น้องเนี่ย อะ ปลาดุกบ่เห็นครับ มื้อนี้บ่เห็นปลาดุก เห็นปลาคอครับมาขึ้นกันได้ปลาคอกับปลาคางดำ นี่ครับเช้านี้ครับผมพี่น้อง ปลาลุ่นมาขึ้นเลยสวยๆเลยพี่น้องเลย ใส่กำลังต้มพอดีเลย จะได้ก็แล้วแต่พี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับผม คลิปนี้ก็ได้แต้มให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับ ขึ้นกับสองแต้ม ขึ้นกับสองแต้มครับ น้ำเสากับแต้มหนึ่งครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าครับผมว่าจะพาพี่น้องลุยทางไหน ไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ